เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยด้วยถูกด้วยเช่นเคยครับ 26,800 บาทเท่านั้นเอง สีสันเงาฉ่ำทั้งคันนะครับ รถปี 2000 ครับ โตโยต้าโซโลน่าเครื่อง 1,500 ซีซี หัวฉีดเกียร์ออโต้ 26,800 บาทครับ คุ้มเกินคุ้มครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ คันนี้ใช้น้ำมันล้วนๆครับ เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างก็ยังดี ขับทางไกลได้สบายหายห่วง เพลงมีฟังไม่เหงา พวงมาลัย power แอร์เย็น ระบบไฟติดทั้งคันนะครับ ติดครบ พร้อมใช้เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี 67 นะครับ พิกัดดูรถอยู่นนทบุรี สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ